Techhub Insight พาไปดูกระดูกเทียมนวัตกรรมฝีมือคนไทยที่ออกแบบให้เข้ากับสรีระของผู้ป่วย เป็นกระดูกเทียมสั่งตัดที่มีเพียงชิ้นเดียวในโลก นวัตกรรมกระดูกเทียมเฉพาะบุคคลเกิดขึ้นจากการพัฒนาโลหะไทเทเนียมในรูปแบบผงมาจนถึงการใช้เครื่องพิมพ์สามมิติสร้างเป็นกระดูกเทียมที่แข็งแรงและปลอดภัยเข้ากันได้กับสรีระของผู้ป่วยโดยใช้ระยะเวลาที่สั้นที่สุดในโลกโดยเฉพาะแผ่นปิดกะโหลกเทียมที่ช่วยให้รอดชีวิตจากอุบัติเหตุและใช้เป็นวัสดุทดแทนในผู้ป่วยโรคต่างๆที่จำเป็นต้องผ่าเปิดกะโหลกศีรษะ
เราเชื่อว่ากระดูกของแต่ละคนก็เหมือนลายเซ็นตั้งแต่กำเนิดนะครับไม่เคยมีของใครเหมือนกันนะครับฉะนั้นคุณหมอเองก็จำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องมือมาปรับกระดูกของคนไข้นะครับให้เข้ากับกระดูกเทียมที่ผลิตมาล่วงหน้านะครับซึ่งเราเชื่อว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะพัฒนาให้ดีขึ้นได้นะครับ
ไม่ใช่แค่วิศวกรรมศาสตร์ แต่คือการเอาศาสตร์ของวิศวกรรมไปรวมกับศาสตร์ทางการแพทย์ การทำงานร่วมกันระหว่างคุณหมอและนักพัฒนานวัตกรรม เพื่อให้ได้วัสดุเทียมที่มีความปลอดภัย และได้รับการยอมรับในระดับสากล จนได้รับการขึ้นทะเบียนให้อยู่ในสิทธิของการเบิกจ่ายประกันสุขภาพทั่วหน้า หรือสิทธิบัตรทอง ช่วยให้คนไข้เข้าถึงการรักษากระดูกเทียมเฉพาะบุคคลได้แบบไม่ต้องเสียเงิน
ปัจจุบันเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะรับข้อมูลที่เป็นกระดูกของผู้ป่วยในรูปแบบของภาพถ่ายทาง ซี ที สแกนเนี่ยนะครับมาเปลี่ยนเป็นกระดูกในคอมพิวเตอร์ออกแบบโดยใช้คอมพิวเตอร์และ เอ ไอ นะครับแล้วก็นำไปผลิตผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อแล้วส่งมอบถึงโรงพยาบาลทั้งหมดเนี่ยนะครับเกิดขึ้นภายใน สองถึงเจ็ด วันแค่นั้นเองซึ่งเร็วที่สุดในโลกนะครับมีบริษัทในหลายๆประเทศพยายามทำคล้ายๆกับเรานะครับต้องใช้เวลาถึง หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับทำให้เราเนี่ยก็จะสามารถที่จะเอานวัตกรรมนี้ไปช่วยคนจำนวนมากขึ้นได้โดยเฉพาะยิ่งเคสที่เกิดกับอุบัติเหตุนะครับซึ่งผู้ป่วยอาจจะไม่สามารถที่จะนอนรอรับการรักษาได้ถึงหลักเดือนได้ครับ
เทคโนโลยี เอ ไอ และ ทรี ดี Printing เข้ามาช่วยเพิ่มความแม่นยำและเกิดการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อเป้าหมายให้คนไทยได้ใช้สิ่งที่ดีที่สุดทั้งราคาและคุณภาพ ตลอด เจ็ด ปีที่ผ่านมากระดูกเทียมสั่งตัดได้ ช่วยคนไทยไปแล้วมากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ราย และกำลังขยายไปช่วยคนทั่วโลก และทั้งหมดนี้นะครับคือตัวอย่างของนวัตกรรมทางการแพทย์นะครับที่ช่วยให้การรักษาเนี่ยทำได้ดีขึ้นครับแล้วก็เป็นความท้าทายใหม่ของเทคโนโลยีการพิมพ์แบบสามมิติที่ช่วยทำให้ไปได้ไกลขึ้นอีกครับทุกคนนะครับสามารถกลับมาติดตามอัปเดตเทคโนโลยีใหม่กับ Techhub Insight ได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ techhub ดอท เอ เอ็น ดอท ที เอช ครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ